สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นทุกๆท่านนะคะ วันนี้ คลังเลือดกลางโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอเชิญชวนค่ะ พี่น้องทุกท่านค่ะ ที่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง มาร่วมบริจาคโลหิตกันนะคะ เชิญชวนได้ที่ตึกกัลยาณิวัฒนานะคะ ชั้น แปด จะเป็นสำหรับบริจาคเกล็ดโลหิต ชั้น หนึ่งสำหรับบริจาคเลือดทั่วไปนะคะ มาได้ทุกเวลาในเวลาราชการนะคะ และในช่วงสภาวะสถานการณ์โควิด ณ ตอนนี้ อย่าได้กลัวนะคะ อยู่ในโรงพยาบาลไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ อยู่ตรงไหนเราต้องอยู่กับมันให้ได้ แต่ผู้ป่วยถ้าไม่มีเลือดอยู่ไม่ได้ค่ะ เชิญกันนะคะ มากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ